ถึงนะฮะอาจารย์นะครับ
เพราะมันทำมวลสารทำยากครับเดี๋ยวนี้ทำแล้วติดคุกนะครับ
ครับนะ
ของมูลนี้มันหายาก
คืออันนี้เนี่ยเจตนาคือขออนุญาตถามอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะ มีมวลสารอะไรบ้างครับอาจารย์
อ่าหูเนี่ยหัวกะโหลกสามหัวตายโหงตายลอยน้ำแต่ถงกลมหูเจ็ดวัดเจ็ดป่าช้าเจ็ดขุนทางสามแท่งว่านร้อยแปดว่านดีร้อยแปดดีหนามร้อยแปดน้ำกระดูกผีร้อยเก้าวัดร้อยเก้าป่าช้าบทผสมได้เข้าน้ำมันช้างตกมันจากเมืองสุรินทร์น้ำมันตาปลาประยุงจากสุราษฎร์น้ำมันกุมารทองรุ่นในแอติคุกบีเขาอีกเรียกว่าคนยังบ้าหมายังรักผัวยังกลับเมียยังหลงถ้ามึงอยากจะรวยมึงต้องเอาบูชาสีผึ้งกูไป
ครับ
แล้วมึงจะรวยกูสั่งให้มึงรวย
เอาละครับนะใครที่อยากจะรวยนะฮะท่านอาจารย์บอกว่ากูสั่งให้มึงรวยนะครับแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ครับที่ใครอยากจะมีโอกาสได้นะสีผึ้งนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าดอลลาร์บอกได้เลยว่านะทำตามที่อาจารย์บอกนะครับสุดยอดครับผมเองก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเห็นอาจารย์มานั่งณตรงนี้
ครับมีบูชาได้ที่นี่ที่เดียวเลยครับไม่เคยเปิดเผยที่มามาที่ตอนอื่นครับหรือว่าจะไปหาในแดนในตัวเองก็ได้โดยมากจากจะจะจะบูชาได้ที่นี้เดียวเดียวครับสถานีที่นี่ที่เดียวครับ
นะครับ ที่นี่ที่เดียว ครับ ครับ เอส Entertainment นะครับที่นี่ที่เดียวครับของคุณพ่อท่านสมใจนึกเองตระกูลครับก็ถือ
ครับผม ครับผม